สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดแอดไนก็มาเชื่อมตรงด้านหลังแล้วนะคะเนาะ ภารกิจเชื่อมโครงเตรียมยิงไม้ฝา มา เชื่อมด้านหลังแล้ว ภารกิจวันนี้จะเสร็จหรือเปล่า เราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเนาะ ส่วนเพชรยายพาไปนอน พาไปนอนเว้นแล้ว วันนี้อากาศหนาวเย็นมากเลย เหมือนหน้าหนาวเลยอะบรรยากาศอะ เพราะว่ามันไม่มีแดด อึมครึ้มทั้งวัน <laughs> ตาอ้วนก็เดินสงสัยปวดหลังแน่เลย เดินเหมือนคนปวดหลังเลย ตาทีนี้ก็เข้าไปเชื่อมข้างในเหรอ ข้างในอ่ะ
เชื่อมบนหลังคา
<laughs>
ทำโครงหลังคา
เชื่อมอะไรบนหลังคาเป็นบ้าแล้วเจ้านี่ เซฟข่าวเยอะแล้วเป็นบ้าแล้ว ดูข่าวเยอะแล้วหลอน ตาในนี่ จะขึ้นปีนบนหลังคาแล้ว เบนก็วิ่งไปแล้ว น่าจะวิ่งไปหายายนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ